สวัสดีครับชาวทีวีพูลทุกท่านนะครับผมเวฟนะครับชื่อจริงชื่อว่าชิวเผยชงนะครับปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของกิจการ Little Hong Kong Bamboo Spa แล้วก็ข้าวมันไก่3พี่น้องด้วยนะครับผมแล้วก็มีรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับตามอีเวนต์ต่างๆรวมถึงซีรีส์ของแกรมมี่ด้วยนะครับผม ครับพูดถึงว่าช่วงโควิด ช่วงนี้ก็มีผลกระทบหนักมากๆนี่คือหนักที่สุดบรรดาที่เคยผ่านมานะครับว่าร้านอาหาร Little Hong Kong ผมมีร้านอาหาร Little Hong Kong มีสปานะครับ แล้วก็ข้าวมันไก่สามพี่น้องซึ่งก็ได้รับผลกระทบเต็มๆโดยเฉพาะที่สปาก่อนนะครับส่วนของสปาผมเองก็ปิดไป1สาขาแล้วก็เหลือสาขาใหญ่นะครับแล้วก็มี Little Hong Kong มีทั้งหมด8สาขาตอนนี้ปิดไป6สาขาแล้วครับก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับก็เหตุผลที่เราต้องปิดเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องลด fixed cost แล้วก็ดูแลพนักงานให้ได้ครับแล้วรอสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยขยายอีกทีหนึ่งนะครับ พูดถึงผลงานช่วงนี้เวฟก็จะมีซีรีส์2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นซีรีส์ Baker Boy นะครับของ GMMTV นะครับผม on air ในช่อง GMM 25 นะครับแล้วก็น่าจะเริ่มถ่ายทำน่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับผมเริ่มแล้วครับใกล้แล้วครับ <laughs> แล้วก็ครับ
สำหรับเบเกอร์บอย
Baker Boy นะครับเป็นบทบาทที่ท้าทายมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่ามากๆคือ ผมต้องเป็นเชฟนะครับเป็นลูกครึ่งแล้วก็ต้องเป็นเชฟที่เก่งมากๆเชฟทำเบเกอรี่แล้วก็อยู่ฝรั่งเศส นะครับแล้วก็เป็นแฟนเก่ากับ คนหนึ่ง
อ่า
ในตัวหลักด้วยนะครับใช่ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นบทที่หนึ่งคือเวฟก็ไม่เคยรับมาก่อนแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็รอติดตามด้วยนะครับ ครับใช่คือเราทำขนมอยู่แล้วแล้วก็เราทำอาหารทั้งคือเราทำทั้งใส่ขนมหวานแล้วก็ใส่คาวด้วยคือแบบทำได้หลายอย่างทีนี้พูดถึงว่าพอเขาบอกว่าเป็นเชฟอะเราก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แต่หลักๆเลยอะก็คือกดดันตรงที่ว่ามันจะมีบทที่แบบมันต้อง เล่นคู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะ น่าท้าทายดีครับ
เริ่มเวิร์กช็อป
ก็เริ่มไปเรียบร้อยแล้วครับผมใช่ครับ
ถือว่า relax ขึ้นไหมคะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นพี่เวฟทาง จอแก้วจอเงินมานานแล้ว ใช้คำว่าจอแก้วจอเงินหรือเปล่า
ครับผมใช่ <laughs> ก็ถามว่า
ใช่
คือก็พอเราได้เวิร์กช็อปไปแล้วได้เข้าใจถึงบทอันนี้มากขึ้นมันก็เลยทำให้เราแบบคือเข้าถึงมากขึ้นนะครับแล้วก็ ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าแต่ก่อนแต่ว่าถามว่าพอถ่ายทำแล้วเนี่ย ยังไงก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่นะครับใช่ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งล่ะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ชื่อเรื่อง You Are My Sky นะครับ You Are My Sky ก็คือฉายในช่องวันนะครับ ช่องวัน 31 นะครับผม ทีนี้ รับบทบาทเป็นโค้ชบิ๊กนะครับ เป็นโค้ชของ บาสเกตบอลนะครับผม เป็นโค้ชที่แบบเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ ก็จะคอยพาแบบลูกทีมไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นบทที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็น่าท้าทายด้วยครับ
เรื่องถ่าย
อันนี้ก็ถ่ายเดือนมิถุนาเหมือนกันนะครับผมใช่ครับ
แต่ว่ามีการมีเวิร์กช็อปยังไง
ก็เวิร์กช็อปไปเรียบร้อย fitting เรียบร้อยแล้วครับผม
เราต้องฟิตร่างกายไหม
ก็มีฟิตแบบแต่ว่าเขาไม่ได้แบบต้องการว่าให้แบบเป็นคนที่มีกล้ามอะไรมากมายครับ หลักๆก็จะเป็นโค้ชที่แบบรู้เทคนิค แล้วก็หลักๆก็คือคอยแบบเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมรุ่นน้องน้องๆที่อยู่ในทีมของเราให้กำลังใจพวกเขาแล้วก็เป็นทีมเวิร์กยังไงให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ต่างกันเยอะมากครับ คือพูดถึงว่าการเป็นพิธีกรนะครับ คือความสำคัญก็คือเรื่องสคริปต์นะครับ แล้วก็เรื่องภาษาที่เราต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาไทย คือความรวดเร็วในการแปลหรือว่าความรวดเร็วในการเปลี่ยนภาษา หรือว่าทำยังไงให้ไม่งงในสมองเรา อันนั้นก็จะความท้าทาย แต่ว่าพอเราเล่นบทละครแล้วเนี่ย ความท้าทายก็จะอีกแบบหนึ่ง มันก็จะอยู่ที่ emotional อารมณ์ของเรา ด้วยสายตาของเรา หรือว่า ตัวละครคนนี้เขาต้องเป็น character แบบไหนคำพูดหรือว่านิสัยเขาจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าพูดแบบเร็ว หรือว่าพูดไม่ชัด หรือพูดแบบรัวๆ หรือแบบคือมันมีหลายอย่างอยู่ครับ ใช่ ก็ถ้าพูดถึงพูดตัวหลักๆเลยนะครับ ที่แบบคล่องมากๆเลย ก็จะเป็นภาษาจีนกลางนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกวางตุ้งนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยนะครับ ที่เหลือก็จะมีภาษามลายูนะครับ อย่างเช่นอินโดนีเซียอะไรเงี้ยที่พอจะพูดได้หรือว่าพวกแต้จิ๋วอะไรเงี้ยฮะหรือฮกเกี้ยนครับ ครับ